เจมี่ เรดแนปป์ครับได้พูดถึงแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลว่าดูอาการลนลานครับเมื่อต้องรับมือกับอามัดเดียโลเหตุผลจะเป็นยังไงไปฟังกันครับเจมี่ เรดแนปป์นะครับอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์ในศึกแดงเดือดนะครับแล้วก็บอกว่ามิลอส เคอร์เคสครับแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีของลิเวอร์พูลเนี่ยดูมีความกระวนกระวายในการรับมืออามัดเดียโลผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยแมนยูบุกมาคว้าชัยที่แอนฟิลด์ได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเรดแนปป์บอกว่าเคอร์เคสเนี่ยดูกระวนกระวายเอามากๆครับเมื่อต้องเจอกับอามัดเดียโลที่สร้างความปั่นป่วนแล้วก็สร้างปัญหาครับนอกจากนี้เรดแนปป์เองก็บอกว่าฟานไดค์เนี่ยมีส่วนผิดครับที่ทำให้ทีมเสียประตูแรกเขาบอกว่าฟานไดค์เนี่ยทำพลาดอย่างแรงครับเขาต้องรีบวิ่งกลับไปช่วยทีมให้ดีกว่านี้ครับจริงอยู่ว่ามีการปะทะกันแต่การจะปล่อยให้โกนาเต้รับหน้าที่แทนน่ะมันทำไม่ได้ครับต้องรีบกลับไปให้เร็วที่สุดและทำให้มั่นใจว่าคู่แข่งจะไม่วิ่งผ่านแนวรับของคุณไปแบบง่ายๆหลักๆแล้วพวกเขาเนี่ยพลาดกันในจังหวะนี้ครับพวกเขาสามารถเล่นเกมรับให้ดีกว่านี้ได้นี่คือความเห็นของเจมี่ เรดแนปป์นะครับในควันหลงหลังศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ